อันอันอัน้อันอันขอเสียงผู้สิถือเลขแน่
โอ อืม โอ้ย
อัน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 ขอเสียงผู้สิรวยไปนาแน่ อันอันอันขอเสียงผู้บ่ทันได้จ่ายค่าเลขแน่
นั่น คนเฮาสู่คนอยู่ด้วยความหวัง
ครับ
อืม กระบองแรกสร้างนอกไผคือจะบ่อยากได้ แม่นบ่ล่ะ
ผู้ใดแม่นอีพ่อผู้ใดเมิดเงินย้อนหกหนึ่งก็ให้ได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าโอ้อันนี้ขอบคุณลุงพงษ์ครับ
สาธุเออ
ขอบคุณมากมากครับ ซาบซึ้งหลายสิสู้ขวัญสิอวยพรให้ขอบคุณลุงพงษ์
<laughs>
มาเด้อขวัญเด้อสาธุเด้อให้มันหมานคือเมื่อวานนี้แน่เด้อ
วันนี่หมันอย่าง
เมื่อวานนี่ไปสู่ขวัญนาค
สู้ขนหนัก
ได้แบ่งหาร้อยแบ่งพันผุนละ
ปาดโต ปาดมันคือเป็นตะลอบตะลุ่ยแท้
แต่ว่าก็บ่ต้องอิจฉาดอกพ่อ
เป็นหยัง
จ่ายค่าเลขเบิดแล้ว บัดนี้เพิ่นเอาปัจจัยมาให้
เออ
ก็สิแลอวยพรให้พี่ให้น้อง
แต่อวยพรเออแมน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 
ครับ
เออเอาได้อวยพร
แลอวยพรมาเด้อปกติแหลก็ต้องมีขายเนาะพ่อเนาะ
ครับ เออมีใครอยากได้ใครบ่อยากเด้อ
ครับพูด เฮ็ดจังได
เขากำลังเกี่ยวซุมือเนี่ย
โอ้ยมันคนละขาย
สมุติ
<laughs> อาสิแลอวยพรก็แต่ได้ตืมกัน
เอาดีก่อนคนรอเนาะ
นี่ ถึงบทแล้วเสียมีแนวเสื่อมทรงแฟนประสงค์อยากโง่ถ้าฟังแล ต่อเลย
มาเด้อขวัญเด้อ
เอ อเมื่อนี้เป็นวันมือเสมอเดือนบ่แปรเปลี่ยนเดือนกะเดือนอีเก่งบ่เป็นคืนกะแม่นแนมฉัน สิบอกให้แจ้งบอนบทบาทบอนมันคำเน นี่ก่อนหน่อยเสียงสวรรค์กะเล่ากะบางคิงวนในมาโลมาตานยะโสกันในว่าวุ่น ว่าจังว่าในเมื่อนี้นี่ก่อนหน่อยเสียงสวรรค์ กะสิไหวพอในละแฟนแฟนเบิ่งจักหน่อยพอเป็นบางน้ำอ้อยเอาเมื่อตอนผู้บ่มา คุณพ่อคุณแม่เอ๋ยจังว่าในตอนนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อพ่อเด้ออันตรายภัยตุกยาสามีมาตอง
สาธุ
เมื่อนี้เป็นวันไข่วันเกิดคุณพ่อหลอดสาธุเด้อจังว่าในเมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขเด้ออีพ่อเด้ออันตรายภัยตุกยาสามีมาตอง แฟนแฟนเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรในมือนี้ให้โยโยยิงยิงเดือสิ่งบ่ดีสัวลายให้หนีเว้นหลีกไกลความทุกข์ยากกะยาใดให้เพิกไปง่ายสาเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเก็บน้ำแขนน้ำขาให้หลีกหนี้ขั้นไก่เวลเก็บน้ำเมนน้ำคอดอกคอข้างหลังไหลให้เพิกไปขั้นไหนไก่ยาสมาอยู่ไก่ให้ไก่เว้นเหมือนกินโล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  คุณพ่อเอ๋ยคุณลุงพงกะดีหนึ่งร้อยบาทยี่สิบบาทของพวกเจ้าให้ไหลขึ้นไหลกว่าเก่าความเจ็บยาจะได้ความไข่ยาสมี เอาละเนาะตอนนี้ยุติก่อนไว้นี่ก่อนคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่ฟังแหล่นี่ก่อนหน่อยเสียงสวรรค์คุณแม่นกน้อยอุไรพรในเมื่อนี้ให้รวยเกิน จงจา อย่าลืมหนึ่งหนึ่งสามเด้
ห่วย
อขอเสียงผู้สิถือลอตเตอรี่แน่
ปาด
ขอบคุณหลายๆครับน้ำตาเสียงน้อย
เออฟังนี่ถือกหลายกว่าหมู่
อ่าฟังนี่ถือกหลาย
อืม
อ่าฟังที่บ่ถือกกังวดหนาก็ให้ถือกได้ออีแม่เด้อ
เอาถือสุคน
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีกินอย่าบกจกอย่าเบิดเหตุเพียงตีในคืนเพียงตาเพียงฟ้าเพียงสวรรค์ในเสาปวดหลังปวดเอวให้เสาปวดแข้งปวดขากินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีมีโชคมีชัยให้ร่ำร่ำรวยรวยให้เบิดหนี้สุขคนเด้
จ้า อืม สาธุ
อ เอาจังไหนพ่อ